สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกคลิปแล้วนะคะพี่น้องจ้า แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมน้ำจ้า บ้านไผ่เมืองพล งวดวันที่ สิบหก เดือนแปด ปี หกสาม ชุดสามตัวค่ะพี่น้อง ขอบคุณเจ้าของข้อมูลบ้านไผ่เมืองพลนำเด้อค่ะ เพิ่นให้มาสามตัว ให้มาแปดชุดค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เพิ่นให้มากะ เบิ่งตามที่เห็นเลยค่ะพี่น้องจ้า เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะ นำมาเพื่อจะแบ่งปัน ให้เพื่อนๆทุกคนนำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับบ้านไผ่เมืองพลนี่เพิ่นสิออกมาแบบสองแบบเนาะค่ะ แบบสามตัวแล้วก็แบบสองตัว คลิปนี้นำมาฝากเป็นแบบสามตัวนะพี่น้องค่ะ แล้วก็บ่ได้นำเฉพาะบ้านไผ่เมืองพลนะคะ มีมาอีกเจ้าหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อ่า นี่คือ แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข้าเด้อค่ะ เข้าสองเก้า แม่ทำเนียนลอตเตอรี่เนี่ยสิเฮ็ดออกมาเร็วค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้เพิ่นก็ออกมาแล้วค่ะ สิบตัวค่ะ สิบหาง เลขเพิ่นให้มาก็สิมี หนึ่งสอง สองสาม แปดเจ็ด แปดแปด เก้าหก แปดเก้า แปดหก หนึ่งสาม สองหก แล้วก็หนึ่งศูนย์ เป็นเลขที่น่าติดตามอยู่เด้อพี่น้อง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำเด้อค่ะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะที่เว้าคำนี้ดุ ขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ผู้ใดมาชมคลิปนี้ก็ให้ถืกเลขให้ถืกลอตเตอรี่ ให้ถืกหลายๆคนเด้อพี่น้องเด้อ มีอีกเจ้าหนึ่งมาฝากค่ะ เจ้านี้ก็เข้างวดที่แล้วนี่ วันนี้ก็เลยนำมาฝากค่ะ สำหรับแอดใบหอมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วของเพิ่นเข้าสองตัวล่างค่ะ เข้าเก้าสองตรงๆค่ะพี่น้องจ้า วันนี้เพิ่นให้มา สองศูนย์หก ศูนย์หก แล้วก็เจ็ดศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์นำเลยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาให้เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งทุกทุกท่านทุกทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของเฮาเนาะค่ะ อย่าลืมเลขฟันธงยายวันนำเด้อค่ะ เดี๋ยวสิทำคลิปให้ค่ะ งวดที่แล้วเลขยายวันเข้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ